เจอ 6:50แล้วนะตื่นได้แล้วลูก
ครับแม่จะตื่นวันนี้เหรอครับ
น้องเจอนี่มัน7 โมงแล้วนะนาฬิกาปลุกดัง2 รอบยังจะนอนอีก
ครับ
น้องเจอแม่ปลุกหลายรอบแล้วนะยังไม่ยอมลุกอีกรู้ไหมลูกจะไปโรงเรียนสายแล้วนะ จะไปไหมฮะโรงเรียนเนี่ย เร็วๆหน่อยอย่ามัวชักช้า กินเร็วๆอีกไม่กี่นาทีก็จะสายแล้วเนี่ย เฮ้ยขวดน้ำเจ้า คนนี้ทำไมขี้ลืมจังเลยโตมาจะทำอะไรได้ ทุกเช้าเนี่ยวุ่นวายยิ่งกว่าออกรบอีก ฉันเสียสละเวลาทั้งหมดไว้ที่ลูก อยากทำทุกอย่างเพื่อให้เขามีวินัย สร้างนิสัยที่ดีกว่าเดิมอะ แต่ทุกเช้ากลับต้องวุ่นวาย ไหนจะต้องทำอาหาร ไหนจะต้องปลุกลูก แล้วลูกฉันนะ ปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตื่นอะ ฉันเครียดจนจะเป็นบ้าเป็นประสาทอยู่แล้วอะ แล้วอีกอย่างอะฉันไม่เป็นตัวของตัวเองเลยอะ แต่ลูกฉันนะ ก็ยังใจเย็นชักช้า ไม่สนใจ ไม่รู้จักปรับตัว ฉันหมดทางแก้แล้วจริงๆอะ
สิ่งที่เธอทำ ไม่ใช่วิธีการสอนลูกที่ถูกต้อง แต่กลับย้อน ทำให้เธอกลายเป็นคุณแม่ที่เจ้าอารมณ์ ขี้บ่น น่ารำคาญ ถ้าหากเธอยังใช้วิธีเดิมๆในการสั่งสอนลูก มันจะเป็นปมด้อยกับลูกของเธอเอง
นี่ฉันฟังไม่ผิดใช่ไหม ที่ฉันทำทุกอย่างอ่ะก็เพื่อลูก
ฉันรู้ว่าเธอรักลูกมากแค่ไหน แต่ถ้าเธอใช้วิธีที่ผิด มันก็เหมือนกับดาบสองคม
แล้วฉันควรทำยังไงล่ะ
น้องเจอเขายังเด็กอยู่ก็จริง แต่เขารู้ว่าการไปโรงเรียนสาย ผลมันจะเป็นยังไง ยิ่งไปกว่านั้น เขากลัวการไปโรงเรียนสายมากกว่าคุณ เพราะจะทำให้เขาถูกทำโทษ รวมไปถึงสายตาของเพื่อนๆที่มองเขา ในขณะที่เธอคอยปลุกเขาครั้งแล้วครั้งเล่า เขารู้ว่าเธอจะไม่ปล่อยให้เขาไปโรงเรียนสายแน่นอน ดังนั้นเธอจึงกลายเป็นที่พึ่งของเขามาโดยตลอด เขาคุ้นเคยกับการที่เธอคอยปลุกเขา คอยบอกเขาตลอดเวลาว่าตอนไหนต้องทำอะไร ตอนไหนต้องล้างหน้าแปรงฟัน ตอนไหนต้องกินข้าว เธอกลับกลายเป็นนาฬิกาปลุกของเขา
แต่ถ้าฉันไม่ปลุกเขา เขาจะไม่ตื่นสายไปกันใหญ่เหรอ
สิ่งที่เธอควรทำก็คือทำให้เขารู้จักมีความรับผิดชอบ และให้รู้จักหน้าที่ของตัวเอง เธอแค่บอกเขาไปว่าต่อไปนี้จะไม่ปลุกเขาให้ตื่นนอนอีก แต่ถ้าเธอพูดแล้วเธอต้องทำให้ได้ เขาจะได้ตื่นเอง ถึงต้องไปโรงเรียนสาย แต่ก็จะมีแค่ครั้งเดียว เพราะเขารู้ว่าจะพึ่งพาแม่ไม่ได้อีกต่อไป เขาต้องพึ่งพาตัวเอง ต้องรับผิดชอบต่อตัวเอง
ได้ เดี๋ยวฉันจะลองทำดู เจอ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปอ่ะ แม่จะไม่ปลุกลูกแล้วนะ ลูกต้องตั้งนาฬิกาปลุกเองนะ โตแล้วต้องรู้จักรับผิดชอบตัวเองนะครับ
ครับแม่
ไปนอน นอนนะครับ 7 โมงแล้ว ทำไมเจอยังไม่ตื่นอีก
แม่จะไม่ปลุกเจอจริงๆเหรอครับ
แม่รู้สึกว่าลูกมีความรับผิดชอบและมีวินัยมากขึ้น วันนี้แม่ไม่ได้ปลุกเจอเร็วกว่าปกติตั้ง5 นาทีเลยนะ
จริงเหรอครับแม่
ใช่ครับไปกินข้าว
อีกอย่าง เด็กเขามีความนับถือในตัวเอง บางคนแข็งแกร่งกว่าผู้ใหญ่ด้วยซ้ำ ทุกครั้งที่เธอว่าเขาไม่เชื่อฟัง ทำอะไรชักช้า ดุด่าว่าเขาซ้ำๆ เขาจะถูกปลูกฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึก ทำให้เขาขาดความมั่นใจในตัวเอง จนกลายเป็นปมด้อย เขาจะพาตัวเองไปในทิศทางนั้นๆ และจะตกต่ำลงไปเรื่อยๆ เธอควรจะสร้างแรงบันดาลใจให้เขา เปลี่ยนข้อบกพร่องของเขา ด้วยการรับฟังเขา คอยอยู่เคียงข้าง และคอยเป็นกำลังใจให้เขาในทุกๆเรื่อง เธอลองคิดกลับกันดูนะ ว่าตอนเด็กๆ เธออยากให้พ่อแม่ทำแบบไหนกับเธอ
เธอพูดแบบเนี้ยฉันนึกถึงตอนฉันเด็กๆ ฉันไม่ชอบเวลาพ่อกับแม่บ่นฉันที่สุดเลยอะ แม่ชอบเอาฉันไปเปรียบเทียบกับเด็กข้างบ้าน พูดว่าฉันไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้ ทำให้ฉันรู้สึกด้อยค่า ยิ่งทำให้ฉันเถียงกับแม่มากขึ้นเรื่อยๆอะ ตอนนี้เจอก็ทำเหมือนอย่างที่ฉันเคยทำมาก่อน อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะลงมือแก้ไขเอง เจอลูกตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป 7:20 ถ้าลูกยังไม่มาทานข้าว แม่จะเก็บโต๊ะแล้วนะ เข้าใจไหม
ครับแม่ แม่ครับอาหารเช้าเหรอครับ
เมื่อวานแม่บอกกับเจอแล้วไง ว่า 7:20 ถ้าไม่มากินข้าว แม่จะเก็บอาหาร เจอก็ตกลงแล้วไง
แม่เอาจริงเหรอเนี่ย สวัสดีครับ แม่ครับ ดูสิ ตอนนี้เพิ่ง 7:15 เอง ผมเตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราเริ่มกินข้าวกันนะครับแม่
โอเคค่ะ มา ดีมากเลย ลูกแม่โตแล้ว มีวินัยแบบนี้ แม่ไม่ต้องห่วงแล้ว กินครับ กินข้าวครับ
วันหลังผมจะตื่นเช้าๆมาช่วยแม่ทำกับข้าวนะครับ
ครับ น่ารักจังเลย ลูกใครเนี่ย